รถราง มาถึงเชียงใหม่เราต้องมาไหว้ มันจะมีรถราง
ดอยสุเทพ
ระวังรถนะ ที่เขาจะ
หมวกขายด้วยกิน เฮ้ยนั่ง
เธอผู้มีหมวกแบบนี้เยอะแล้วนะ ทรงสไตล์แคมปิ้งเนี่ย กินไหนกินบอกว่ากินจะดูเผื่อมีของไปไอ้นั่นไง ไปจับฉลาก250 บาทขึ้นไป
อ๋อ
เห็นมิตรบอกว่าเผื่อเด็กๆไปเที่ยวที่ไหนแล้วแบบเห็นของฝากน่ารักจะเอามาห่อเป็นของขวัญ
นี่ไงกระเป๋าตังค์อะเรียกเหรอ ที่ห้อยแหละ
ไปเดิน เดี๋ยวค่อยมาดู
มีตั้ง4 วัน มีตั้ง4 วัน
เหรอ
นี่ถ้าผู้หญิงได้แบบนี้ก็จะน่ารักนี่เห็นไหมคิน ลายดอกทานตะวันเนี่ย
ผู้ชายก็
ผู้ชายก็สะพายได้
ข้าวเหนียวหมูปิ้งก็มีนะ ลูกหิวก็เหนียวหมูปิ้ง
ระวังรถนะ
มีรถแดง มีรถแดง มีรถเหลือง รถเหลืองกับรถแดง โอ้
ก็ลงไปว่า พระ
ไหว้พระดอยสุเทพ มันกี่ขั้นแล้วเนี่ย
300 กว่าขั้นนะถ้าจะเดินอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ขึ้นทางไหนได้อีก
ไปดูตรงนั้นก่อนไหมล่ะนู่นลิฟต์น่าจะอยู่ฝั่งนู้น
พูดว่าอะไรนะ
ขึ้นลิฟต์หรือรถรางไม่รู้
พูดว่าอะไรนะ พูดว่า
ใช่300เท่าไหร่ขั้นไม่รู้
ไว้ค่ะ น้องไว้น้องชื่อดอก
ไปด้วย
เจ้า
นู่นนะกินนู่นนะกิน
อุ้ย ทำดูทางขึ้น
นู่นดู
โอ้ท้อเลย
ไปทางนู้นทางนั้นมันมีไอ้นั่น
มาอื่นหาขึ้นทางอื่นขึ้น อยู่ทางไหนอ่ะ เราถ่ายคลิปเราไม่ต้องเดินขึ้นโชว์ไม่ได้เหรอ
ลงยังพอไหวนะพ่ออันนี้ขึ้นไม่ไหวเดินใช่ไหมเนี่ยเดินอย่างนี้มาเรื่อยๆ
เออไปหาที่ขึ้นทางอื่น
อ๋อถ้าป๊ากับลูกเดินมามีก็จะไม่เดินนะ
เราไปขึ้น เราไปขึ้นรถรางดีกว่า
ระวังนะ
เออ
อยู่ข้างในตรงนี้
นี่คืออะไร
ไฟฟ้าไปทางนี้เลยค่ะน้องตั๋วข้างบนเลยค่ะ คนละ20 บาทเลยค่ะ น้องซื้อระฆังแขวนองค์พระธาตุกันค่ะ น้องเขียนชื่อติดแล้วนำไปถวายนะคะ
ขึ้นรถรางดีกว่า
ข้างบนไม่มีขายนะคะ
ไม่มี
สามคน ค่ะสามคน อ่ะ
อ่า
ถือไว้ครับ ซื้อแล้วรอเข้าไปข้างใน ตรงนี้นี่ตามนี้นี่
เอาเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงเก็บกระเป๋า
ข้างในไหนข้างไหนยาวกัน อ๋อขึ้นลิฟต์ก่อน ไม่ถึงเราไหมเนี่ยไม่ถึงมันเต็มเลย เต็มมั้ยล่ะ
เข้าได้อีกไหมตัวเอง
สวัสดีค่ะ
สีแดงขึ้นไปไว
เจอยังมันมายัง
เต็มจอดรออะไรไม่รู้
มาฝั่งโน้นนี่ ฝั่งเรามายัง
ช้ามาก
ช้ามาก
อยู่รีบรีบ
อืม
ตกแน่มันดูดแน่มันดูด
เมื่อก่อน
ใช่เดี๋ยวพอเวลานั้นขึ้นไปแล้วเขาก็จะไหลลงเทลงมาแล้วก็ขึ้นไปใหม่
ตอนลงมาเขาจะวีลงมา
อย่างนั้นไปเลยอ่ะ
นี่ไงราง
แล้วมันก็จะดูด
โอ้ ราง
ถึงแล้วนี่ลูก เห็นไหมเนี่ยถึงแล้ว
ดู ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วไปไหนทีนี้
เดินไปสิไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
มันมีอะไรมันมีอะไร มันมีอะไรอยู่ข้างบน ดูสูงแค่ไหน
พี่ทำอะไร เขายังไม่ส่งมาให้แม่เลย
ว้าว
ข้างในมันลูกเราต้องถอดรองเท้า ที่ถอดรองเท้า
ถอดร้านนี้ก็ได้นี่ รองเท้าตรงนี้นะ นั้นเดินไปนะ
ไปไหว้ไหมหรือไปไหว้เฉยๆเนาะ
ไปเฉย ไหนทางขึ้นอยู่ไหนนะ
นำไปสิ ทางขึ้นอยู่ตรงไหน ที่วางรองเท้ามันก็มีให้เยอะแยะนะ ไป
ถ่ายรูปไหมคะถ่ายรูปใบใหญ่จ้าครอบครัวไหมคะ
ไง ไป
ถ่ายรูปหนึ่งสักวันไหมคะ100 เดียวจ้ะถ่ายรูปกัน
ตู้กลับไปตู้
ขาเจี๊ยบ
ว้าว ว้าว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 
นี่เหรอพระธาตุเนี่ย
พระธาตุลูก
แล้วก็ติดกับเป็นที่เนาะ
เรามาฝั่งนี้ไหมล่ะ เราไม่ต้องเดินวนก็ได้
ไม่ต้องเดินวนก็ได้มาไหว้เฉย
หืมลื่นเหรอ มีเสียงเซียมซีเลย เสียงเซียมซี
ครีมมันแบบลื่น
ไหว้พระหน่อยลูก
ไม่ธรรมดาไม่ใช่เราค่อยไปหยอด
Are you thirsty, dog? Same colors with the gold too? Ah, hey Leah, it's another reclining Buddha.
ใช่แล้ว
เสร็จแล้วเหรอ มีอะไรให้ดูมีแค่นี้เหรอ มันมีแค่พระธาตุให้ดูเหรอ
ใช่เรามาดูพระธาตุ
อ๋อนึกว่า ขึ้นมาแล้วมีวิวให้ดู
วิวมันจะอยู่ตรงทางนู้นไหมทางข้างนอก ทางที่เราเดินออกมาทางนู้น
坐在地上可以，地上。
เอ๊ะ เอามีอ่ะ
อ๋อไม่ได้ตรงท่อ เออตลอดเลย
ฝาลงไม่ถูกทาง เออ เดินชิดขวาไม่เดินชิดขวา ใส่รองเท้าด้วย
อันนี้ไม่ได้ให้ดูข้างในสรุป รองเท้าหายไหมอ่ะ
เป็นไง โดดเด่นกว่าเพื่อน
เออ รองเท้าจะหาย เนี่ย นี่
ไม่ใช่บันไดทางขึ้น
อ๋อฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น
เราอยากไปยืนดูว่ามันสูงแค่ไหนทางนี้กิน ไปดูบันไดตรงที่เขาเดินขึ้นมากัน เดี๋ยวนั่งกินไอติมกันก่อน เอาไหม
เนี่ยวัดเนี่ยบันไดลง
อันนี้ซื้อตั๋วลงแต่ว่าเราซื้อแล้ว ไหน แต่ไม่ไกลนะไม่ใช่ตรงนั้นหรอนั่น
เดินลงไหมหรือว่าจะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เดินลงจริงเหรอ
ลองเปลี่ยนบรรยากาศดูไหมเดินลงเนี่ยมันไม่เหนื่อยถ้าเดินลงน่ะ ไปเดินไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ ขึ้นเราขึ้นมาแล้วไงมันไม่เห็นวิว เราจะถ่ายรูป น้องคินต้องไปเดินฝั่งนู้นนะลูก เดินฝั่งนั้น ไป
เดินลงเดินลงกัน เสียสายซื้อตัวขึ้นตัวลง20 บาท
ตรงนั้นมันก็ถึงเราไม่ใช่เหรอพ่อนะ
อ๋อ กินเดินไม่รอเลย เดินลงนะอย่ากลิ้งลงนะ ด้ามรอหน่อย
รอด้วยรอด้วย
ตอนลงแป๊บเดียวลูก มีตัวอะไรร้อง อ๋อนี่ไงนกนกนก โอ้ยจะถึง กันดั้มเดินไม่รอเลย
好了，你站得好直挺挺哦。
ดูตัวหางกลับไปเลยลูก
ฮะ
หูสูงมาก ไม่เหนื่อยด้วยตอนลงใช่ไหม เออลองเดินขึ้นไปอีกไหม
ไม่
<laughs> ทำไมอ่ะ
กลับไปด้วย ไปรถ กัน
ก็เห็นไหม
ไม่
ก็ขายอะไรเนี่ยอุ้ยหน้ากากหน้ากาก
ไอ้
เฮ้ยหน้ากากใส่อาชี
อะไร
หน้ากาก เนี่ยหน้ากากอะไรเนี่ย เนี่ยหน้ากากลิงอ่ะ มันคืออะไร ไม่เอา <laughs> กลัวเหรอ <laughs> น่ากลัวเหรอ มันดูเป็นมนต์ขลังดีเนาะ ไม่อยากได้เลย
ไงล่ะไอติม กินไหมอ่ะ กินอะไรหน่อยไม่เห็นกินอะไรเลย
แต่เช้ากินมาม่านิดเดียว
มะพร้าวก็มีเจ้า แวะก่อนเลยครับเอาอะไรดีครับน้ำก็มีลูกเอามาเจ้าเลยค่ะมะม่วงก็มี
น้ำส้ม
ไปซื้อส้มดูหน่อยไป
น้ำส้มก็มีลูกมาเลยครับตัวแดงยิบอยู่
ไป
น้ำส้มยายก็มีอันนี้แหละครับ ใช่ไหมครับครับเอาอะไรอีกไหมครับ
จ่ายตังค์เท่าไหร่ครับ
25 บาทจ้า ขอบคุณค่ะ
ไม่มีของที่จะไปจับฉลาก
เหนื่อยเลย น้ำส้มหนึ่งขวด เดี๋ยวไปดูข้างในก็ได้นะบน มะม่วง กินข้าวไข่เจียวมากี่คาบแล้วเนี่ย
บอส
เปล่าก่อนดิ กินก่อนกินก่อนให้เล่นเถอะ ทางนี้ลูก
ทีมันลงทางนี้ได้
เราไปทางนี้ใกล้รถเรากว่า กินข้าวอิ่มไปนั่งพักผ่อน อุ้ยไปเตะมันทำไมเนี่ย
กิน
สงสารมัน
แกงเอ้ยกิน
กินอะไร
กินอะไร อะไร
เหรอ
ต้มยำกุ้งเหรอเราค่อยกินตอนเย็น เราพาไปกิน
ไหน
อิ่มแล้วมีแรงนะสิพ่อดู
อิ่มอยู่ว่ากินนิดเดียว
อาบน้ำยัง
อะไรนะ
อ๋ออาบ
อาบเมื่อคืนแล้วไง <laughs> เมื่อเช้ายังไม่อาบ
ในของเล่นใหม่เล่นยังไงนะ
อันนี้อ่ะ
ไปดูสิ
เอาไม้เกาหลังให้อยู่ไหน ทำไมเขาไม่ใส่ให้
ไหนไม้เกาหลัง
นี่ ไม่ต้องให้มามีเก่าให้ละล้าง นี่แหละ
พัน
คันก็เก่า นี่คันไหม
เอาพันแล้ว
เขาคันก็เก่า เอ้าได้อะไรได้ลูกหวีดมา มาเข้ามาเข้ามาเดี๋ยวเข้ามา ว้าย อ๋อ
เอ้า ถ่ายรูปอะไรแบบนี้
เสียงดังสนั่นลั่นป่าเลย
อืม อืม